สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวเนยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องทางคุณแม่นกน้อยอุไรพร ที่ล่าสุดก็ได้ออกมาไลฟ์สดอีกระลอกหนึ่งนะคะ แล้วก็ย้ำชัดเลยถึงประเด็นหลายๆประเด็นที่มันเกิดขึ้น ต้องย้อนไปก่อนสำหรับประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าอาจารย์เอจักรพัฒน์ดราม่าวงเสียงอีสานแล้วก็ดราม่าบุคลากรที่ได้มีการลาลงจากวงไปนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้จะมาพูดถึงประเด็นอ่าที่คุณแม่นกน้อยได้ออกมาพูด ในเรื่องการไปต่อของวงหมอลำเสียงอีสาน หลังจากที่สาวเนยได้มีการลงคลิปไปหลาย ๆ คลิป feedback นะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยคือ ให้คุณแม่นกน้อยยุบวงไปเถอะ วงควรจะปิดตำนานไปนานแล้ว เพราะว่าเป็นวงที่ควรจะเอาขึ้นหิ้งเป็นตำนานของวงการเสียงอีสานอ่าวงการหมอลำของเรา แล้วล่าสุดนี้นะทุกคนแม่นกน้อยก็ได้ออกมาชี้แจง บอกว่ายุคนี้น่ะอ่าเป็นยุคของคนรุ่นใหม่ที่อาจารย์เอจักรพัฒน์ได้ออกมาบริหารแล้วก็มาเป็นนายทุนร่วมนะคะ แล้วก็ดราม่าขอให้จบลงสักที ยืนยันเสียงอีสานจะสู้ต่อค่ะทุกคนอ่าแล้วก็พูดหลาย ๆ เรื่องในเรื่องของชีวิตว่าจะจบลงยังไง ใครกันที่เขียนบทละครชีวิตให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรอ่าทุกคน แล้วได้มีการพูดคำคมคำคมหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะหมดคลิปไปฟังแล้วก็ถึงกับตื้นตันใจมาก ๆ ถ้าคนที่เป็น เอฟ ซี จริงนะคะ ได้เห็นได้ฟังคลิปนี้ที่สาวเนยจะเอามาเปิดให้ฟังต่อไปนี้คือ ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม แต่สำหรับคนที่ยังยืนหยัดคำเดิมว่าเนี่ยบอกให้เสียงอีสานปิดตำนานไปเถอะนู่นนั่นนี่นะคะ ก็เคยออกมาพูดแล้วนะคะสำหรับคลิปที่ว่าคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะเป็นหนี้ค่ะเขายังมีหนี้ที่ต้องรับผิดชอบเขายังมีอีกหลายๆชีวิตที่ต้องรับผิดชอบนะคะ การปิดวงปิดตำนานลงไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป ถ้ายังรักสายงานนี้อยู่ก็พร้อมที่จะสู้กันต่อไป แล้วก็คนที่บอกว่าอาจารย์เอจักรพัฒน์เนี่ยไม่สมควรจะเป็นผู้บริหาร ไม่สมควรจะเป็นนายทุนไหนบอกว่ามีเงินเยอะนักเยอะหนาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้แยกแยะประเด็นว่า ที่เขามีเงินหลายๆร้อยล้านอะหรือกี่สิบล้านก็แล้วแต่ธุรกิจไม่ได้มีธุรกิจเดียวนะคะ บางทีก็ไม่ควรเอามารวมกันเนาะแล้วก็วันนี้จะเอาให้ฟังว่าคุณแม่นกน้อยอุไรพรว่าอย่างไรคะทุกคน
เฮายังมีลมหายใจได้เว้ากันอยู่ ได้ถามข่าวถามคราวกัน เราจะไม่นอยกัน เราจะไม่ทัวร์ไม่ดราม่าอะไรทั้งสิ้น ให้มีความสุขทุกคน แล้วก็ให้สู้ ให้สู้ อาจมีช่วงขณะที่เราเจอปัญหาหลายๆอะ เราก็ต้องมีท้อล่ะเนาะลูกเนาะ เราก็ต้องมีท้อ ก็มีคนรอบข้างกัลยาณมิตรที่ดี ก็มาเติมเต็ม มาเติม ขอบคุณไปฮอด เอฟ ซี ลูกเต้าซุคน ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณผู้ที่ซื้อบัตรเข้าในกลุ่มค่ะ ขอบคุณผู้ซื้อบัตรเข้าในกลุ่มเด้อ ให้มันได้ค่าทีมไลเด้อสู ลูกจ๋า ให้ได้ค่าทีมไลเด้อสนับสนุนเด้อบ่ไปหน้ามาหลังเลยติ น้อง กับคำว่าชีวิตหมอลำ ชีวิตหมอลำข่อยเห็นเฒ่ามากเพิ่นโพด ใจบ่ฮักอีหลี เดินสายยาวบ่ได้อยู่บ่ได้ถูกต้อง ค่ะถูกต้องค่ะทุกคนดีสู้สู้เด้อลูกเต้าสู้สู้สู้ชีวิต เบิ่งแยงกัน ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อว่าซั่นพิธินกรดวงแก้วเพิ่นว่า ปีนี้หกสิบเจ็ดปีค่ะ อายุหกสิบเจ็ดขวบหกสิบเจ็ดขวบแล้ว ยายนกน้อยยังเดินได้นะยังมีลมหายใจนะ ยังอยู่ ขอกำลังใจ จากพี่จากน้อง ค่ะขอพลังจากแฟนเพลงจาก เอฟ ซี ทุกคนแต่ในการสร้างงานก็เป็นเรื่องราวของ คนรุ่นใหม่คนยุคใหม่ เพิ่นได้สร้างงาน เสียงอีสานห้าสิบปีหมอลำเสียงอีสานยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์ ยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์ค่ะ เพิ่นได้เข้ามาเบิ่งแยงดูแลบริหาร แฟนเพลงของเฮากะ <coughs> ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีดราม่าแล้วเนาะ เฮาบ่ดราม่าแล้วค่ะทุกคนเฮาเสพผลงานเฮาเสพผลงาน ข้อสงสัยหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น บางเทื่อ อาจจะมีความจริงบ้าง หรือไม่ความจริงอย่างเงี้ย ปั่นจนเป็นกระแสจนเกิดกระแสดราม่าจนเกิดกระแสทัวร์อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเข้าสู่ความสงบแล้ว ทุกอย่างเข้าสู่ความสงบแล้วคลื่นลมต่างๆก็ ผ่านไปแล้ว คลื่นผ่านไปแล้วค่ะทุกคนพายุผ่านไปแล้ว ก็มีแต่ความสงบแล้วก็สร้างผลงานค่ะสร้างผลงานให้
หนูตื่นเต้นมากๆ
พี่เตชินเพิ่นบอกว่าเสียงอีสานมาดีแล้วครับอาจารย์เอเขามาโยมาสุก ค่ะเฮากะโจมซอยกันค่ะลูกเฮากะโจมซอยกันเด้อละครบทละครชีวิตยายนกว่ะ ยายนกก็ ไม่ต้องถามหรอกคนที่รัก หนูจ๋าลูก เจ้าจะสถามเถอะว่า ยาสีนวลสิจบแบบใด ยาสีนวลสิบวชบ่ ยายนกน้อยก็ถามชีวิตเจ้าของผู้ใดเขียนบทละครให้เล่า ยายนกน้อยสิไปแนวใดนอชีวิตยายนกน้อย เล่าสิจบแบบใด อยากฮู้แฮง อยากฮู้ชีวิตยายนกน้อยแฮง สุขภาพแข็งแรง อยากให้ทำมาค้าขึ้น ให้มีแต่ความฮัก มั่นแก่น มั่นคง คำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร แต่ก็อยากมีมิตรแท้ค่ะลูก อยากมีมิตรแท้ อยากมีมิตรที่ถาวรค่ะ เพิ่นเด้ค่ะลูก ค่าน้ำมันค่าเดินทางอีหยังต่างๆ แม่เองก็มีค่าใช้จ่ายค่าเทอมน้องลวง ค่าเทอมน้องคำลวงจังสิแม่ลูกจ๋าบักหลาเบิ่งซอยแหน่เด้อกลัวคอนเสิร์ต อ่า ร่วมพลคนตองหาหรือร่วมพลคนจอมยุทธสิเกิดขึ้นได้ บ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเด้ค่ะลูกขาเพราะว่าหยังเพิ่นก็บ่ว่างคือกันพ่อไหมไทยพ่อลูกแพร เพิ่นก็มีคิวของเพิ่น เพิ่นก็มีคิวของเพิ่นค่ะก็เลยถือโอกาสว่า เล่าเพิ่นนั่นล่ะเว้าให้ลูกฟังว่าแม่สิได้ย้าย ย้ายออกจากบ้านตองหาหลังใหญ่เพิ่นก็บ่ทันได้รู้รายละเอียดอิหยังพอปานใดดอกลูกเต้าก็ได้มื้ออื่นจั่งสิได้เล่าให้เพิ่นฟัง มื้ออื่นจั่งสิได้เล่าให้ ให้เฒ่าไหมไทยฟังกับเฒ่าลูกแพรว่าเกิดอิหยังขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้นคะลูก
โอ้ เสียงกินกาแฟพี่น้องค่ะ
กินกาแฟค่ะคักกว่าน้ำค่ะ ฉะนั้นแม่ฝากหนูเด้อลูกเด้อ แม่ฝากหลาขายบัตรอยู่ในกลุ่มของเฮา ขายบัตรแล้วก็ อันนี้งานมื้อนี้เป็นงานของเจ็ดแปดเก้า Entertainment ของพี่พี่แป๊ก
แม่น
ค่ะพี่แป๊กแล้วก็ น้องแป้งพ่อเปียก เพิ่นเบิ่งแย่งเสียงอีสานเบิ่งแย่งแม่นกน้อยมา ตั้งแต่เสียงอีสานขาขึ้นขาลงขาร่วงอะไรต่างๆไม่เคยทิ้งแม่บ่เคยทิ้งแม่
หลังจากที่ได้ฟังทางไลฟ์สดคุณแม่นกน้อยอุไรพรพูดแล้ว เชื่อว่าหลายๆคนจะเข้าใจและส่งกำลังใจอย่างล้นหลามให้กับทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ ในการสู้ต่อไป เสียงอีสานนะคะก้าวสู่ยุคใหม่นะคะ ยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์ย้ำชัดเลยว่า ยุคนี้คือยุคอาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะดราม่าขอให้จบสักทีขอให้เสพแต่ความสุขเสพแต่ผลงานดีๆกันเถิดนะคะ ก็คือไม่สน no สน no care คำชาวเน็ตที่ว่าให้ยุบวงอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนชีวิตจะจบยังไงก็รอดูไปในอนาคตนะคะ บทละครชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สุดท้ายนี้สาวเนยก็ขอส่งกำลังใจให้ทางทีมผู้บริหาร ทางคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ แล้วก็ทางอาจารย์เอจักรพัฒน์และก็องค์กรทุกๆคนนะคะร้อยสองร้อยชีวิตในวงหมอลำเสียงอีสานขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปด้วยดีค่ะ